กลับมาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีกันอีกครั้งหนึ่งครับศึก ยอดมวยโลกวันหมอเส็ง คู่เอกนั้นนพทิติพงศกรเช็คบินเร็วครับส่งอามัด ลาฮิซานครับจากอินโดนีเซียหลับไปในยกที่2คู่นี้เป็นคู่ที่4ครับมาดูสุดทนสกิจวิเศษครับสู้กับริกกี้ ระพีพันธ์นะครับ122เช่นกัน นี่เป็นผลงานของ Galaxy Boxing Promotion นะครับคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ร่วมกับดร.กว้างรอบคอบดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง ขอบคุณคุณนิพาคุณฉัตรชัยแสงสุยฉัตรครับหมอเสง แล้วก็แฟนๆของสแตมติดตามผลงานได้จะลงที่อาคารหมอเสงนะครับปลายเดือนมิถุนายนแห่งนี้นะครับ สุดทนนะครับแม่ชื่อนักมวยนะครับกางเกงสีเหลืองแถบแดงครับสกิจวิเศษ น้ำเงินก็คือริกกี้ ชื่อริกกี้แต่ว่าเป็นนักมวยจากไทยแลนด์นะครับ ปานเดชจิรวัฒน์อินเอียดครับผู้ชี้ขาด น่าจะอยู่ในแผนสร้างในเวท122 ปอนด์ทั้งหมดนะครับวันนี้รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทที่คุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ได้สร้างเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนบไม่ว่าจะเป็นเพชรมังกรวัฒนะสุดทนริกกี้เพชรเงินแล้วก็ลูกนิมิตนะครับ122 ปอนด์ทั้งนั้น ต้องขอบคุณบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดครับรถยนต์ MG ห้างขายยาตราใบห่อนะครับคุณอนันต์เดชอนันตชาติสยามโยโกะ คุณพิชัยกิจอิทธิครับสมเกาหลีตังกุลจับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการคุณสุเทพเย็นสุขไทยเฮารังนกไทยครับคงจะลุ้นอยู่หน้าจอขณะนี้ครับ นี่คือผู้ให้กับการอุปการะเรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับ ขอบคุณช่อง 3 SD 28 ด้วยนะครับวันนี้ อยู่กับเราจนถึงเวลา 16 นาฬิกา นี่เป็นคู่ที่ 4 แล้วครับ3 คู่น็อกไป 2 คู่นะครับคู่นี้จะลงเอยอย่างไรเดี๋ยวติดตามครับ ยังเป็นยกแรกของเกมการต่อสู้ เดินเปิดเกมเข้าหาครับทางด้านของสุดทน ถ้าตามสายตาแล้วก็คงจะปล่อยน้ำหนักขึ้นมาแบบสบายๆครับ122คงจะไม่ถึงครับ แต่ว่าวันนี้มาแบบปล่อยเวทขึ้นมาครับ ค้นหาดาวรุ่งดวงใหม่ครับมาสร้างสรรค์กันต่ออ้าวโดนเหมือนกันครับทางด้านของสุดทน เริ่มจะสบายรีแลกซ์มากขึ้นครับลิกกี้ ปลายยกแรก ส่วนใหญ่แล้วก็พื้นฐานมาจากมวยไทยครับพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ
อิจิโนเซคานอนค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ยายเนี่ยนะไอดอล
หมายความว่าไง ใจร้ายจัง
ใครอนุญาตให้มาโบกรถที่ตรงนี้กันล่ะฮะ อ่ะ
สมเป็นคุณเนจิกาเอะทำงานได้ดีจริงๆเลย
ไม่ให้ข้ามหรอกนะ
เดี๋ยวเธอทำอะไรนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปกันเถอะ
จีเวลเซต โอเค จะทูนี่หัวใจเร็วๆนะจ๊ะออกอากาศทุกวันอาทิตย์
จะทูนี่หัวใจเร็ว เวลา 10 นาฬิกาทางช่อง 28
ทางช่อง 28
ภาพช้าครับยกที่ผ่านมาครับผลงานของทั้งคู่คู่ที่4นะครับขอบคุณไทยเฮาส์รังนกไทยครับคุณสุเทพเย็นสุข นายห้างเชิดชัยนายห้างเอื้อบุญนายห้าง เชิดชัยเอื้อบุญยันเสือ11ตัวครับน้ำดื่มรีเจนซี่เฟื่องทองสระบุรีมองเทพธนบุรีครับ ร้านอาหารคำฝันซีฟู้ดชายทะเลบางขุนเทียน เครื่องดื่มเกลือแร่เซเนจี้ครับหูฉลามหัวเส้งหงเยาวราชคุณมานพพิเดเลิศศักดิ์ยาดมตราโปยเสียน ยังเป็นนักมวยทั้งไทยทั้งคู่นะครับคู่ที่4แล้ว ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงเยอะครับดูที่จังหวะฝีมือครับ ใครจะแม่นกว่ากัน ครับเริ่มจะต่อยเข้าเป้ามากขึ้นครับลิกกี้ วัดจังหวะกันแล้วครับ จิ้ม 1-2 ครับ แม่มีควงกำปั้นด้วยครับลิกกี้ต่อยแล้วมีควงกำปั้นครับ กวนอารมณ์สุดทนเอาแล้วครับโดนจิ้มลำตัวบ้างครับสุดทน ยกนี้ สวมบทพระเอกเลยครับลิกกี้เล่นจังหวะ2ครับตัดลำตัวแล้วตีออกข้าง โอ้โหเอาคืนครับเอาแล้วครับ ใกล้เคียงนะครับคู่นี้ ชื่อเท่ทั้งคู่ครับสุดทนริกกี้เอาแล้วครับ ใครจะดีกว่าการต่างคนต่างโดน อีกจังหวะแรกกระแทกหมัดหน้าใส่กันครับเอาแล้วครับ ยืนสาววัดดวงเลยครับ พยายามจะทิ้ง 1-2 ยังไม่แม่นครับสุดทน ต่อยคล่อม โดนซอกคอครับโดนหัวไหล่ไปหมดแล้ว ลดการลงมาแล้วครับลิกกี้ โดนขวาของสุดทนอีก ต้นดีครับ <laughs> โดนแล้วทำท่าแลบลิ้นปิ้นตาครับเอาแล้วครับ ไม่เล่นด้วยครับสุดทน หลงไม่หลงครับหลงไม่หลง หลงหมายถึงหลงจังหวะครับจังหวะโยกหลอกล่อของลิกกี้ครับ นี่ครับมีหลอกนะครับมีลงล่างขึ้นบนครับเอาแล้วครับ หมดยกครับเดี๋ยวกลับมา
ฉันจะไปงานดอกไม้ไฟด้วยกันกับคุณจิอากิละ
สุดยอดไปเลยนะคะสำเร็จแล้ว
อยากจะคบกับคุณจิอากิเขาดู
ฉันน่ะ
ก็บอกแล้วไง ว่าอย่ามายุ่งกับพวกเราพี่น้องเนี่ย
ก็ไม่อยากจะเจอผู้ชายแบบนั้นแล้วล่ะ
ฉันรู้แล้วล่ะ นายคิดว่ายังไงฉันก็ไปกับเขาไม่รอดใช่ไหมล่ะ ก่อนที่เขาจะจุดดอกไม้ไฟ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยนะคะ
อะไรเหรอขอโทษนะ
นี่นายก็หัดเป็นห่วงคนอื่นเขาเป็นเหมือนกันแล้วเหรอเนี่ย ไม่คิดเลยนะ
จุ๊บรัก Love Summer ทุกวันเสาร์เวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.ทางช่อง 28
ดูผลงานของทั้งคู่ครับยกที่ผ่านมาครับ ต้นจ่ายครับทางด้านของลิกกี้ปลายปลายมารับนะครับ ว่ากันต่อยกที่3ครับ ขอบคุณยาดมตาประเสียนครับมหาชนวิลาคุณนฤทธิ์สิงห์มังคาคุณมานพสุวรรณีครับ บริษัทการแสงทองการแพทย์ บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับ อยู่ย่านหนองแขมอ้าวครับบวกกันเลยครับ ว่าอีกคู่หนึ่งครับแลกกันสนุกเลยครับ ไม่รู้หมู่หรือจ่าไม่รู้ผู้กำกับหรือทัดรองครับคู่นี้วัดดวงเลยครับอ้าว ยืนสาวแลกกันแล้วครับ ใกล้ๆครับใกล้ๆครับ พันเอกจิรวัฒน์กรรมการผู้ชี้ขาดจากราชดำเนิน เดินช้าแล้วนะครับทางด้านของสุดทน ต้องเร็วกว่านี้ครับริกกี้นั้นมีฉาบฉวยนะครับ จิ้มท้องจิ้มหน้า ได้แล้วตีออกข้างได้แล้วลาจากครับเอาแล้วครับ วัดกันเลยครับคนละที พยายามจะค้ำครับค้ำแล้วต่อยครับสุดทน ปีนหมัดต้องเร็วต้องแม่นนะครับมวยสากลอาชีพข้อสำคัญครับต้องมีลูกหนักด้วยครับ มาแบบครบเครื่องทิศทางอาวุธน้ำหนักต้องได้จังหวะเวลาที่ใกล้เคียงกัน ต่อยเยอะบางทีบางครั้งพร่ำเพรื่อไม่เข้าเป้าก็เปลืองกำลังครับดูครับ เอาครับ โยนเหรียญขึ้นกลางอากาศวัดดวงครับแดงหรือน้ำเงินครับอย่างนี้ แดงหรือน้ำเงินครับต่างคนต่างมีอาการให้เห็นครับเอาครับตัวแข็งครับลิกกี้โดนลำตัวเข้าไป โอ้มีเสียงเชียร์เลยครับคู่นี้เอาแล้วครับดูครับ มีเสียงเชียร์แล้วครับคนละทีต่างคนต่างโดน สุดทนกับลิกกี้นะครับคู่นี้เอาแล้วครับ122 ปอนด์งัด2 เม็ด 3 เม็ดจ่ายเป็นชุดครับ สุดทน โอ้ยกนี้กลายเป็นพระเอกไปเลยครับต่อยเอาครับลิกกี้ว่ายังไงครับ มีคืนมีแลก มีสวนมีโต้ครับเอาแล้วครับ คนละทีคนละที โดนไม่โดนครับโดนไม่โดน แยกเขี้ยวต่อยแล้วครับลิกกี้ กรรมการบอกว่าให้ระวังศีรษะครับ อย่าก้มต่ำเดี๋ยวกลายเป็นหมัดที่3แม่ทำท่าจะ ตัวแข็งแล้วครับโดนสีข้างโดนลำตัวปลายยกจัดหนักนะครับสุดทน โอ้โห เป็นพระเอกณเดชน์ช่องสามไปแล้วครับสุดทนต่อยตอนนี้ อ้าวแล้วครับสนุกเหลือเกินครับ พักอีกทีครับ
เลดี้ก้นครัวเสาร์นี้ เปิดครัวด้วยความร้อนแรงทุกองศากับหนุ่มลีลาดีฮั่นเดอะสตาร์ที่จะมาทำให้เอวของสาวๆพริ้วไหวในลีลาที่ไม่ธรรมดา แล้วต่อกันกับช่วง Lady on Tour ที่จะพาไปช็อปไปชิม จะเป็นที่ไหนต้องติดตามเสาร์นี้กับ Lady ก้นครัวช่อง 28 ค่ะ
เรายังชอบแบบเดิมป่ะสเปค
ตาโตผมยาวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอะไรอย่างเงี้ย
กินเที่ยว Around the World สัปดาห์หน้าจะพาไปอร่อยกับร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียสงตีตาย ช่วงกินแชร์ ไปอร่อยอลังการกับสารพัดเมนูเด็ด
ถ้ามาที่ร้านแห่งนี้นะครับ ต้องสั่งเมนูมาทานให้ได้ ไม่งั้นเฮียสง
ตีตาย แล้วปิดท้ายความสนุกสนานกับช่วงกินเที่ยว Around the World ติดตามชมได้ทางช่อง 3 SD ช่อง 28 5 ทุ่มตรง เวลาใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
ทั้งคู่ครับภาพช้ายกที่ผ่านมาครับ แม่ต่อยมันต่อยสนุกอย่างนี้นะห้างเชิดชัยเอื้อบุญนาจากเสือ11ตัวเฟื่องทองสระบุรีก็คงจะมีรางวัลพิเศษมา มอบให้แหละครับดูครับ โอ้โหสนุกนะครับต้นเป็นของริกกี้ปลายเป็นของสุดทนขอบคุณหมอเสงไทยแลนด์จำกัดครับคุณนิพาคุณชัดชัย แสงสุริยฉัตรนะครับ ดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรืองปลายเดือนมิถุนายนนี้ดูสแตมครับไปลงที่ศูนย์หมอเสงไทยแลนด์ครับที่รังสิต ติดตามนะครับ ว่ากันต่อครับ กลายเป็นคู่สนุกอีกคู่หนึ่งครับ122 ปอนด์ ชื่อแปลกนี้ครับสุดทนกับริกกี้ นี่ครับผลงานของกาแล็กซี่ ในอดีตนั้นสร้าง เขาทรายของฟอกาแล็กซี่ครับ ของคู่แฝดอีกคู่หนึ่งก็คือชนะกับสงครามปอประอินครับ นี่เป็นตำนานของมวยสากลบ้านเราครับ โดยคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์นะครับ Galaxy Boxing Promotion เอาครับเป็นโอกาสของสุดทนบ้างแล้วครับ พละกำลังหัวใจความหนุ่มแน่น นี่ครับขยันต่อยครับ ยกที่ผ่านมานี่มีอาการออกให้เห็นครับริกกี้ พอโดนน้องสวนตัดชายโครงนี่ทำท่าจะหายใจยาวเลยครับโอ้โห ต่อยหน้าต่อยกระโดงคางนี่พอทนได้ครับ พันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมเตือนอีกครั้งหนึ่งครับริกกี้บอกว่าอย่าก้มต่ำครับ ครับขวาอย่างเดียวแล้วขวายาวๆกดแม่นๆครับขวายาวๆครับขวาของสุดทน มีตัดลำตัวจิ้ม 1-2 อีกโอ้โหโดนแล้วทำท่าจะเอียงครับริกกี้ ริกกี้ ริกกี้อย่ารับเยอะครับเป็นพ่อคุณรับไม่ได้ต้องจ่ายคืนนะครับ เรื่องกำปั้นไม่มีรูนี้อย่าไปรับเยอะ เห็นชัดเจนเลยครับริกกี้ ช้าลงแล้วนะครับ อยู่ที่สุดทนแล้วครับจะสั่งเช็คบินได้หรือเปล่า เอาครับจิ้ม 1-2ก็ไปอีกครับ กินยาขยันมาตั้งแต่ยกที่แล้วแล้วนะครับทางด้านของสุดทนสอวิเศษกิจลูกศิษย์ของผู้พันแมน ต่อยจนเหนื่อยเหมือนกันครับ ริกกี้ทำท่าจะหายใจทางปากแล้วนะครับ หายใจไม่ทั่วท้องแล้ว โยกดึงครับ จิ้ม 1-2ทะลุการอีกเอ้า โอ้โหต้องยกการ์ดไว้เลยครับ ทำท่าจะมองแล้วค้อนแล้วนะครับริกกี้ น้องต่อยไม่หยุดแล้วครับครับโดนไม่โดนต้องสวนต้องสวนครับริกกี้กัดฟันครับ กัดฟันอีกก๊อกหนึ่งช่วงปลายยก ทำท่าจะเอียงเอาโดนบ้างครับสุดทน ครับเวียงไปเวียงมาก็โดนครับไม่ใช่ว่าไม่โดน โอ้ยแฟนๆเสียวไส้เลยครับ เอาอีกทีครับ
อย่างนี้เรียกว่าถึงจะ
มากกว่าเที่ยวสัปดาห์นี้พบกับ
วันนี้โอ้โหมา
ครับ
หนาวเยือก
ใช่ครับ
มานอร์เวย์ครั้งนี้สะใจที่สุด มานอร์เวย์แล้วต้องมาที่นี่
ครับผม
ไม่ทราบท่านผู้ชมฟังทันไหมครับ <laughs> ลิ้นค้างลิ้นแข็ง
ดูผักพี่ชิปนะครับ
ใช่ไหม เราอยู่ที่อุทยานฟล็อกเนอร์
ฟล็อกเนอร์
นี่ต้องยกเครดิตให้คุณโต๊ดนะโต๊ดมาบ่อย เพราะว่ามาจนนับ
สนุกและได้สาระกับรายการมากกว่าเที่ยวทุกวันเสาร์ทางช่อง 28
แม่จะให้บัวดูอะไรอันนี้คือบัตรคำสั่งไทยเนี่ย เต่าเต่าอยู่ไหน
เด็กแต่ละคนเติบโตและก้าวย่างในแนวทางที่แตกต่าง
กระโดดสิกระโดด
พบกับข้อจำกัดของลูกกับความรักที่ไร้ขีดจำกัดของแม่ในขบวนการตากอากาศเสาร์นี้ 8:15 น.ทางช่อง 28
ดูผลงานของทั้งคู่ครับเป็นคู่สนุกอีกคู่หนึ่งครับคู่ที่ 4 นี่คือผลงานของ Galaxy Boxing Promotion ครับเรียนย้ำแฟนๆนะครับใครที่เป็นแฟนของสแตมสิทธิ์หมอเสงปลายเดือนมิถุนายนครับเราไปเจอกันที่อาคารหมอเสงไทยแลนด์ครับย่านรังสิตขอบคุณคุณนิพาขอบคุณคุณชัดชัยสิทธิ์หมอเสงนะครับที่สนับสนุน เรื่องของมวยสากลอาชีพ เคยสร้างแชมป์โลกคู่กับ Galaxy มาโดยตลอดครับ ฮุกซ้ายของสุดทน เข้าเป้าได้หลายเม็ดแล้วนะครับ กลายเป็นคู่สนุกไปเลยครับยืนแลกยืนซดกันใกล้ๆครับ หายใจทันหรือเปล่านิกกี้โดนบี้หนักแล้วครับตอนนี้ รางวัลพิเศษจากเสือ11ตัวนะห้างเชิดชัยเฟื่องทองสระบุรีมีให้อยู่นะครับคู่นี้ มีนับมีน็อกหรือเปล่าอ้าว วัดดวงนะครับเหวี่ยงซ้ายขวาครับนิกกี้ทำท่าจะไม่เป็นตำราแล้วนะครับเอาครับกัดฟันบวกเวียงไปเวียงมายังไม่แม่นยังไม่โดนครับ เคาะเคาะเคาะไปเรื่อยครับ โอ้โห1 2 3มาเป็นชุดครับ แต่ว่ากลายเป็นหมัดตบไปแล้วครับไม่ได้ออกจากหัวไหล่ไม่ได้มาจากสันกำปั้นแล้วครับเป็นหมัดตบ1 2ครับเอาละครับสุดทน ขยันเหลือเกินครับยกนี้ ทนได้ทนไปครับพี่นิกกี้สุดทนว่าอย่างนั้น ตบซ้ายแล้วขวาทิ่ม ทิ่มขวาอีกทีหนึ่งทำท่าจะหัวซุกเป็นไก่แล้วครับเอาครับ ต้องระวังครับเวียงไปเวียงมาศีรษะจะกลายเป็นหมัดที่3ได้ งัดงัดครับก้มต่ำต้องงัดขึ้น โอ้ไม่มีประหยัดอาวุธเลยครับคู่นี้ ใส่กันเต็มๆครับ3 นาทีทองอ้าว ทนได้ทนไป ทนได้ทนไปครับสุดทน ต่อยจนเหนื่อยครับทั้งคู่โอ้ดูครับ ดูระบบหายใจ มีหลายก๊อกเหลือเกินครับสุดทน โอ้โหนิกกี้ สองรูจมูกนั้นทำท่าจะหายใจไม่ทันแล้วครับ ต้องอ้าปากหวอเป็นตัวช่วยแล้วครับเอาแล้วครับ เคาะซ้ายจิ้มขวาครับ ทะลุกาด ศีรษะชนศีรษะปลายเท้าเหยียบปลายเท้าแล้วนะครับ ยืนฟัดกันเลยครับโอ้โห อ้าวทนได้ทนได้ก็เจ็บหนักครับทนไม่ได้ก็ทิ้งตัวไปแต่ไม่ยอมทิ้งตัวครับลิกกี้กลัวเสียสถิติมีอีกแล้ว10 วินาที ปลายยกครับ อ้าวครับรอดไปได้ครับยกนี้ กลับมาดูผลงานของทั้งคู่ครับสนุกตื่นเต้นนะครับคู่นี้แลกกันแบบเจ็บๆครับสมราคาสมศักดิ์ศรีครับ ไม่มีใครยอมใครครับน้องกับพี่หัวใจเดียวกันครับหัวใจเป็นนักสู้ เป็นกีฬาของลูกผู้ชายสุภาพบุรุษบนสังเวียนเลือดนะครับขอบคุณทีมงานของหมอเส็งนะครับขอบคุณนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญเนียนจากเสือ11ตัวครับเฟื่องทองสระบุรีที่สนับสนุนการถ่ายทอดสด เดินทางมาถึงยกสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้าย กลายเป็นคู่มวยที่ถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับน่าจะมีหลายๆภาคเลยครับต่อยกันสนุกอย่างนี้ เรียนย้ำนะครับแฟนๆของสแตมครับปลายเดือนมิถุนายนไปเจอที่อาคารไทยแลนด์หมอเส็งไทยแลนด์ครับย่านรังสิต คุณหมอเส็งคุณเล็กคุณนิพาสนับสนุนนะครับเพราะว่าสีเสื้อสิทธิ์หมอเส็งอยู่แล้วครับสแตม เราไปต่อยแต่ว่าไม่ถึงกับคว้าแชมป์โลกแต่ว่าต่อยแชมป์โลกนั้นนับไปก่อนครับน่าเสียดายครับสแตมแต่ว่าอายุอานามประสบการณ์ยังน้อยครับสร้างสรรค์กันต่อไป ภายใต้การสร้างของคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์นะครับ ในอดีตอย่างที่เรียนไว้สร้างเขาทรายเขาค้อกาแล็กซี่สร้างสงครามชนะปอปออินมาครับเป็นสองคู่แฝดโลกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการกำปั้นบ้านเราครับ ครับออกมายกนี้ผ่อนนิดนึงครับสุดทนเพราะว่าลุยมาถึง5ยกเต็มแล้วครับ เป็นนักมวยที่กำลังได้รับการสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ ยังใหม่อยู่ครับมีพื้นฐานรูปแบบมวยไทยแต่ว่าหัวใจครับ ใช้ได้เลยครับดูครับ เติมหมัดหน้าแต่งหมัดหลังปรับเท้านิดหน่อยครับ เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องของโภชนาการครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับนาทีนี้ เราต้องปรับปรุงนะครับถ้ารูปแบบการฟิตซ้อมอย่างเดิมกินอาหารอย่างเดิม ไม่เสริมเวทไม่เสริมเทรนนิ่งกันลำบากครับ เรื่องอย่างนี้ต้องไปคู่ขนานกันนะครับ เรื่องหัวใจคนไทยนั้นเป็นนักสู้อยู่แล้วครับ แต่ว่าเรื่องเทคนิคเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องของโภชนาการ อย่ามองข้ามครับโอ้โหทิ้งขวา แม่โดนเต็มๆครับลิกปี้ ผ่อนลงมานิดนึงครับทางด้านของสุดทน ครับปลายยกสุดท้ายยกที่6อีกนิดเดียวครับ ก็เวลาลงเหมาะเก่งพอดีครับ ไปพักชมโฆษณาครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์แล้วก็มอบรางวัลให้กับผู้ชนะครับพักแป๊บเดียวครับ ดูผลงานที่ผ่านมาครับจังหวะสวยๆครับ ทิ้งกระแทก 1-2 เข้าไปครับไม่ครับแม่ต้นร้ายปลายรับต้นร้ายปลายโดนครับจ่ายคืนครับ กลายเป็นคู่สนุกเลยนะครับนี่ครับ จังหวะแลกกัน ต่างคนต่างโดนครับต้นนี่แรงทั้งคู่แต่ว่าเลยอัน4อัน5มานี่แม่ อาศัยความหนุ่มความสดความแม่นครับทางด้านของสุทนสกิจวิเศษเดินกระแทกด้วยขวาครับเข้าเต็มหลายหมัดนะครับ เล่นเอาลิกกี้นี่หายใจทางปากครับดูจังหวะตัดลำตัวจุดนี้นะครับทำให้เปลี่ยนเกมครับ พอโดนท้องโดนสีข้างนี่มีอาการให้เห็นครับ ไปพบคุณสมิงขาวครับเรียนเชิญครับ
กรรมการชูมือก็ แดงนะครับวันนี้นะครับก็คือ สุทนสวิเศษกิจชนะ ต่อยกันมันมากเลยในการชกกับริกกี้รพีพันธ์ก็แพ้เพราะว่ากำลังสู้ไม่ได้ เอาแต่ว่ามันสนุกอ้าว ผู้ชนะยืนอยู่ก่อนผู้ชนะยืนอยู่ก่อน คุณหมอเสงไทยแลนด์นะครับผู้แทนของหมอเสงไทยแลนด์มอบก่อนเลยแล้วก็ทางหมอเสงอยู่ภาคอีสานทุกภาคเลย แล้วก็ต่างประเทศนะครับหมอเสงอยู่ที่สปป.ลาวด้วยนะครับที่นั่นเลยมีสาขาเยอะ แล้วก็หมอเสงสมุทรปราการด้วยพร้อมทางหมอเสงไทยแลนด์สาขาโคราชผอ.สมชายเหลี่ยมเย็นใจอยู่ที่นั่นแล้วก็หมอเสงยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมด้วย ยาบำรุงร่างกายเสือ11ตัว แล้วก็ติดตามด้วยทวิสเปเชียลนะครับ ไทยเฮาน้องไทยเชียงใหม่ แล้วก็ตามมาด้วยยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีทั้งเม็ดแล้วก็แคปซูลด้วยคุณอิสระอาคปชานะครับเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีขนมเปี๊ยะน้ำผึ้งวรีวันของฝาก มีคุณภาพเลยทีเดียวบริษัทเขาจันกรุ๊ปจำกัดโทรศัพท์ 0813068895 แล้วก็ตามมาที่ท่อน้ำไทยกลุ่มโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดคุณประโยชน์เทียนศาสตร์นี่เป็นผู้แทนยากระสายเส้นราหัวเสือคุณเจริญเกียรติประดับหูฉลามหัวเส้งหงเครื่องดื่มเกลือแร่เซเนจี้ แล้วก็เครื่องดื่ม GSD นะครับโสมกะหรี่ตงโกจับพร้อมกันนี้มีทั้งเอวาชนิดเม็ด แล้วก็ติดตามด้วยกาแฟสด อาราบิก้า 100% เลยทีเดียว บริษัทลิตเติ้ลเบลพานเงินพานทองยาดมตราโป๊ยเซียน วันนี้ก็ยามรกายตราเสือ11ตัวคุณเจริญเกียรติประดับแล้วก็ผู้แทนบ้านพี่อุ้มเรือนพี่ต๋องอัมพวารีสอร์ท กาแฟโบราณนะครับคุณสมภพเป็นผู้ถือป้ายกาแฟโบราณตรามังกรบินแล้วก็ครัวแสงซีฟู้ดเก่ามาเป็นคำขวัญซีฟู้ดอู้คนเยอะมากเลยโยโกะเรียวแควรีสอร์ทห้องพัก VIP ด้วยติดตามด้วยสกินเดียวมาโนโปรวิทแล้วก็มาโนดักแหกของแหลมทองการแพทย์ ยาแก้ไอเสือ11ตัวสูตรมะแว้ง ไทยเฮาน้ำไทยไทยเฮาน้ำผึ้งหาดใหญ่นะครับไทยเฮาน้ำผึ้งหาดใหญ่แล้วก็โยโกะสเต็ปแรกสู่ผิวพรรณสวยใส นะโยโกะ แล้วก็สุดท้ายของเราในห้างเชิดชัยเอื้อบุญนันท์จากสบู่ทีจี11เสือ11ตัวอ้าวมีรางวัลทิปด้วยอ้าวรับตังก่อนรับตังด้วยเลยทีเดียวอ้าว วันนี้พักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวมาชมมวยคู่ต่อไปครับ
ผมช่วยครับ
ไอโดอย่า ช่วยทีไรอ่ะเละทุกที
แกเลิกบ้าฮีโร่ได้แล้วมันมีแต่ในการ์ตูนเย้า
พ่อครับผมอยากเป็นแบบพ่อบ้างอะครับนี่มันดาวของพ่อนี่
เมื่อความเชื่อมั่น